เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นแสดงเพิ่นบ่จ่ายเงินนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ขออนุญาตพี่น้องจักหน่อย
แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
ครับ
ช่องกานต์ชัย
หวังว่าแฟนๆคงเข้าใจเนาะ
ลำเพลิน OFFICIAL นะครับ
ครับ
เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นแล้วครับ
ซึ่งงานนี้เพิ่นจ้างหมอลำมาให้เบิ่งฟรี
เจ้าภาพเพิ่น อั่น สั่งยุติด่วนครับ เป็นยังไงบ้างครับ
โอกาสหน้าเฮาพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ
เจ้าภาพสั่งหยุดแล้วครับ
ก็ตามนั้นแหล้วเนาะ
เพราะว่า
เพราะว่าเบิ่งฟรีเนาะ
แม่นครับเพิ่งวีเพราะว่าคนตีกันอยู่ด้านนอก
เอาพี่น้องบ่ต้องวุ่นวายนะครับพี่น้องเป็นผู้จ่ายเงินเพิ่นหมอท่าน
ย่านคุมบ่ได้ครับ ย่านคุมบ่ได้ เจ้าภาพมันก็เลยสั่งหยุดเลย
เพิ่นจ่ายเงินหมอลำเพิ่นสั่งให้หมอลำเลิกนะครับก็ไม่เป็นไร ขอบคุณท่านเจ้าภาพส่วนๆท่านเจ้าภาพนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับพี่น้องเลิกแล้วกลับบ้านตัว
เอาจะได้กับขอบคุณเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
มื้ออื่นก็ เดินทางลงกรุงเทพ
เออ แม่นครับ
ว่าสิเตยล่าอยู่เพิ่นกับว่าให้เตยล่า
ลงชลบุรีนะครับ พ้อกันวันที่สองพักแรมมื้อหนึ่ง
มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนิดนึงนะครับ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งกว่า
สี่สิบ
โอ
แปดนาที
เหตุทะเลาะวิวาทนะครับ
้ยนะครับตอนนี้ก็
ครับ
เจ้าภาพสั่งปิด
แม่นครับ เพราะว่ามัน
กะทันหัน
หมอลำตั้งใจจะสอดแจงจังปังอยู่แล้ว
เสียดายเนาะ
เกิดเหตุบ่คาดฝันครับ
เสียดายเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็เลย save ความปลอดภัยนะครับ
มื้ออื่นพ้อกันครับ
มื้ออื่นพ้อกันอยู่ไสครับ
save ความปลอดภัยของงานนะครับ
อยู่โดม
อยู่ อ่า พัง พัง พักแรม
โอ้พักแรม
เกิดเหตุบ่คาดฝันครับพี่น้องโอ้ย
ขออภัยบรรดาแฟนๆที่ เดินทางมาไกลนะครับ
โอ้ ตายแล้ว เกิดเหตุไม่คาดฝันครับ
ครับ
โอกาสหน้าฟ้าไม่พอกันไหมนะครับเดี๋ยวเรามีโอกาสจะ
สวัสดีครับ เป็นจั่งใดน้อครับ
นำผลงานการแสดงมา
ได้หลังเวที
ฝากแฟน
ละน้อยได้ให้ยี่สิบแล้วก็
ๆวันที่สอง
อันนี้
อย่า
นะครับ
ให้ร้อย
ให้
พรุ่งนี้ก็เดิน
พี่เงาะเป็นไงบ้าง
พ่ออุ้มแล้วหยอกแน่แล้วจุกหน่อย
เออ อ้าวข้อย
ที่สองครับ
จุกบ่
เออ
จุกหน่อยแล้วนอนอ่ะ
ก็
จุกแล้วเนาะ
น่าลาแหม
ไม่ยืนถ้าออกแล้วแม่
เพลงสุดท้ายแล้วแหม
เออ โอ้ ขนลุกเดะนี่
บอ
สงสัยเราสิถูกเลขหลายมื้ออื่น
เออ
เออ
จะเป็นจั่งใดเราสิถูกเลขหลายมื้ออื่น
ฮะอา ข้อยบ่ บ่ซื้อเลยเดะ
ฮะ
หยุดกะทันหันสิสูนบ่ ก็ เออ ก็บ่สูน
ศูนย์ศูนย์
เออ
สูนติ
แล้ว
ศูนย์
บ่สูนเดะแต่อึ้ง
จุกหน่อยอยู่เดี๋ยวนี้
แต่ว่า บ่ศูนย์ดอกมันสิออก
ตีเป็นหยังวะ
สี่แปดแปดสี่
อ้า เออ
<laughs>
ข้อยยืน
สตันสิบนาที
ข้อยยืนอยู่ไสนี่
ยืนอยู่หันต้นก่อนเออ
ไหน ๆ ๆ
นะครับปลอด
เออนั่น
ข้อยยืนอยู่นี่เดะนี่
ขออภัยหลายๆนะครับ
สองแปด แปดเก้า เก้าแปด งามงาม เอ้า มื้อวานคือว่าถูก
เข้าใจพี่น้องมวลครับพี่
เก้าแปด
เจอกันเลย
น้องครับเข้าใจพี่น้องมวล
เออ
ลูกโจกับเข้าใจแฟนคลับผู้ที่มาไกลด้วยนะครับหมอลำจากไกลครับผม
ย่างออกมาแบบมีไอ้วัดคำแรกที่คิด คำแรกที่นึกออกมีไอ้วัดเลยไอ้วัดย่างสามเต้นมั่งนึงนี่เนาะ
สาวน้อยเพชรจะปิดฤดูกาลวันเสาร์ที่สิบเอ็ด
ไม่ไม่ลองไม่ร้อง ไม่ได้ร้อง
บ่ต้องวุ่นวายครับไม่ต้องโวยวายสิ่งของนะครับ
เมื่อเมื่อกี้อะมัน จึ๊บหนึ่งอยู่แต่ว่า
หมอลำอย่างนี้แจ้งนะครับเจ้าภาพจ้าง
ความอยากเล่นแหมเนาะ ความตั้งใจเนาะ
มาชมฟรีนะครับ
ถ้าออกแล้วแม่คันว่านั่งอยู่ในเต็นท์มาทันได้ใส่ชุดก็
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นเออ
บ่
เออ
สิอีกอย่างหนึ่งอยู่เด้
เป็นหยังดอกหม้องนอนหลายอยู่
เออ
หม้องนอน
เพิ่นสั่งให้หมอลำเลิกเขาก็ต้องเลิกนะครับเราปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าภาพนะครับ
ตามนั้นล่ะ เพิ่นให้เลิกก็คือเลิกล่ะ ตามกัน
เลิกเพราะว่าอั่นเจ้าภาพเพิ่นจ่ายเงินเบิ่งฟรีเนาะ
คันเรียนตัวก็คือบ่จ่ายเงิน
บ่จ่ายเงิน
คัน คันเป็นว่าจ้างเขามานี่
งานวิก
โอ้โฮถูกขวดแล้ว
โดยโวยวายแล้ว
ใครเรียนก็ว่าได้เงินเพิ่นที่เฮ็ดจังไดเนี่ย
ขวดลอยแล้ว
อ้าว พ้อกันไปถอดชุดก่อน
ยังยังไงก็สวยเหมือนเดิมครับพี่เงาะ
อุ๊ย วันนี้แบบแต่งอสไตล์
ไม่พอใจก็
สวยมากเลยเนี่ย
ใหม่เลยนะ
แต่งหน้าสไตล์ใหม่นะ
แต่ว่า
new collection เลย
แต่ว่าคน
ตาเปิ๊บ
นะนี่
คน คน
ไปสอดแจ้งน้ำกัน
เยอะ
สาวลำเพลินปิดฤดูกาลวันเสาร์
นี่เพลงสุดท้ายแล้วอะ
รอออกแล้วค่ะ
ที่สิบหกกรกฎาคมนะครับ
รอออกแล้วค่ะ
เพลงสุดท้ายแล้วน่ะ
สแตนบายแล้ว ไม่คือจังหวะซิทคอมมากจริงๆ
เจอกันที่ลำแพงไฟแดงรุ่นเวที
ตาม
คือ
ไหน
นั่นล่ะ
แกเดินออกมาต้องเหน่งต้องเหน่งแล้วก็ตึบ
เอ้ย ไห้อีหลีอะ
ก็ เออบ่
<laughs>
คลิปนี้พี่น้อง
หัวมัน
เออ
ต้องเขามาเบิ่งหลายๆนะคะพี่น้อง
สตัน
ฤดูกาล
คะเพราะว่า
มันอั่น
ต่อไป
ลงกรุงเทพบ่ได้มี
เจอ
ความตั้งใจแหมมันอยากเล่นเนาะ
ขาบเงาะนะคะเพราะว่าเลิกแต่หกทุ่ม
ความอยากเล่นเนาะ
เออ
ไปหม้องอื่นก็บ่ได้แต่งบ่
เจอกัน
บ่ฟ้าวเก็บ
ก็
ได้เล่น
ของเลย
ตั้งใจว่าสอดแจ้ง
เอาล่ะก็ว่าสวดแจ้งเนาะก็ถามพี่ปอแล้วคือกัน
ไว้บ่ต้องฟ้าวดอกพ่อ
บ่ฟ้าวแหล้ว มีแต่สินอนโอ๊ย
เอ้าตามนั้นล่ะเพิ่นบ่ให้เล่นก็บ่ได้เล่น
เอาเอา
บ่ได้แม็กซ้ำ
เออไป ใส่ชุดแม่ถอดชุด
ขอบคุณนะคะ
ครับพี่น้องครับ
เปิดผู้ให้ก็งานประจำปีงานประจำปียังจุดบ่ซ้ำ
จุดพลุครึ่งชั่วโมง
แม่น นั่นล่ะนะครับ เพิ่นจ้างหมอลำมาเบิ่งก็ถือว่าบุญแล้วแต่ว่าพี่น้องมาแต่ทางไกลอาจสิบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นไผเฮ็ดงานจั่งใดจัดงานจั่งใดก็เลยพากันมาหยอกกันอยู่หน้างาน
โอ๊ย
อืมงานมันมันก็เลยเป็นจั่งซี้
<laughs> มอเตอร์ไซค์
นะครับ
มอเตอร์ไซค์ ตกใจนำเราเรื่อยเรื่อยเดะ
อ่ะมามาพี่น้องเล่เล่เล่เข้ามาครับ ขอบคุณสื่อ ขอบคุณสื่อทุกช่องนะครับ ขอบคุณสื่อทุกช่องนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ผู้ใดเพิ่นเอาของมาให้
อุ๊ย อย่ามาตั๋วข่อยนะ
<laughs> โอ
ครับผม
้
มึน
ไอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
เอ้าสวัสดีครับ
ตุ้ย เลิกแล้ว สั่งเลิกด่วนเลยเจ้าภาพ ถ้าไม่เลิกไม่จ่ายตังค์ โหด โหดแล้ว
เป็น
เออ เขาบอกว่าแถวนี้อะ เดี๋ยวมีวง มีวงหนึ่งที่มาแล้วก็เขาสั่งเลิกหกทุ่มแล้วมั้ง
เดินทางปลอดภัย
ฮะ
บอจ้าบอบ่แม่นบ่แม่นพ่อ
เดินทางปลอดภัยครับพี่น้อง
เพราะว่าแถวนี้บ่ค่อยมีหมอลำ
บ่
เขาตีกัน
อ๋อ
บ่ได้ยุกัด เออ
อืม
บ่ได้ยุติเด้ ให้เซาเล่นซื่อๆนี่แหละ
โอ๊ย เสียดายเดะเนาะ
หิวน้ำไหมนี่
กำลังม่วน พี่น้องครับ อ้าว ค่อยค่อยเก็บเด้อลูกเด้อ บ่ต้องฟ้าว หม้องอยู่หม้องเซาเราบ่อึด หม้องนอนเราก็บ่อึด หม้องอยู่หม้องเซาเราก็บ่อึด เบิ่งคนก่อน สั่งเลิก
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสหนะครับที่มาให้ความอบอุ่นนะครับภายในงานนะครับ
โอ๊ย ตกใจหมด เจ้าหน้าที่ครับ
ทางองค์กรภาพเป็นแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ คนก็เลยสั่งหยุด เข้าใจแฟนๆกำลังมวนเนาะ หวังว่าแฟนๆคงเข้าใจนะครับ หมอลำก็จะเล่นสอดแจ้งคนแล้ว น่าแจ้งเขาแห้งเลยดิ เจ้าภาพเพิ่นก็นะครับเพื่อความปลอดภัยของงานเพิ่นเนาะ
สั่งเลิกกะทันหันนะครับ โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะจบแบบ
อันนี้คือสิ่งอ่ะอาจารย์ยันปิดเครื่องเลยครับ
อ่ะ นะครับ
เดี๋ยวจะค่อยเก็บของนะ
โอ้เสียดายครับพี่น้อง สั่งเลิกกะทันหัน สิริบ่ต้องฟ้าวเด้อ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 แม่ติ๋มบ่ต้องฟ้าวโอ้ <laughs> อ้าวสวัสดีครับ
พ่อยาย พ่อกันอีกแล้วยายไล่
พี่เงาะ
โอ้ยเอาบ่มีแนวเฮ็ดทายกันไปทายกันมาอยู่นี่แหล้วเนาะ <laughs> ไปเอาเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์กัน
เออลูกลูก
อันนี้จะไปตาทางซ้ายต่อ
เดี๋ยวลูกพี่ว่าผู้ใดลงก่อนผู้นั้นได้เปรียบเด้อลูกพี่ว่า
อันนี้
บ่
อันนี้จะไปทางไหนต่อ
<laughs> อ้าวป๋าตั้งแต่ตั้งแต่มีกล้องใหม่นี่เอาเลยใหญ่เลยนะ
ที่รัก
ชัดมากเลยเห็นไหมนี่
โทรศัพท์ใหม่ อันนี้อันนี้ป๋าถ่ายอยู่หน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย
กันนั่นแหละเลยวะ ไม่ได้เล่นเลยพ่อ
งามอีหลี ฮะ
ไม่เล่นเลยค่ะ
อ้าวมามา มามามาไผสิถ่ายมา
ขับใจไรห้าแดกดากก็นี่
เออ มามามาแบตเบิดซ้ำโอ้ยหาแดกดาก
เปลี่ยน แบดเบิด
เอาถ่ายให้แน่ถ่ายให้แน่นี่
ก็
ถ่ายให้แน่นี่
อันใด
นี่ถ่ายให้แน่นี่ เออเออเออ
นี่บ่ตามมึงเสียบ่
มามามา
เอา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 แฟนขับใจไล่มาหาครับ
อืม
เอาว่าอันอิหยังก่อคำของเราคำของเราอิหยังก่อ
หาแดกดากบ่
จำบ่ได้ปะนะ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พี่โจครับ ผมซื้อบลูทูธซอสามมิวสิก
โอ้ซื้อแล้วบ่
ครับซื้อแล้วครับ
ข้อยก็สิซื้อคือกันข้อยบ่
อยากอยากได้แบบกับพี่โจ
โอ้ เอาเอาเอา
อ่า
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
อยากอยากลองขายบ้างได้มั้ง
โอ้ยเดี๋ยวขอเก็บของก่อน เอาเต้ยต่อไปแล้วสิเต้ยแล้วนั่นนี่
อืมสุดยอดเนาะ
เอาบ่ฟ้าวครับพี่น้อง เอาเพื่อนอันเจ้าภาพให้เลิกครับผม เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผมน้องเตรียมน้องเตรียมนอนไหนนี่ ฮะ ไปกับใครอ่ะ ฮะ เอาเอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง